C G N T V.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life กับผมอาจารย์ life วาระ มีชูธนนะครับ ศิษยาภิบาลคริสตจักรเมืองไทย ในเช้านี้เราจะมาอยู่ด้วยกันในพระวจนะคำอพยพบทที่ สามสิบเจ็ด ข้อที่ หนึ่งถึงสิบหก ครับ
อพยพบทที่สามสิบเจ็ด ข้อหนึ่งถึงสิบหก
เบซาเลลทำหีบด้วยไม้กระถินเทศ ยาว หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร กว้าง หกสิบหก เซนติเมตร และสูง หกสิบหก เซนติเมตร หีบนั้นเขาหุ้มด้วยทองคำบริสุทธิ์ ทั้งด้านในและด้านนอก และได้ทำขอบด้วยทองคำล้อมรอบหีบนั้น เขาหล่อห่วงทองคำสี่ห่วงสำหรับหีบนั้น ติดไว้ที่มุมทั้งสี่ ด้านนี้สองห่วง และด้านนั้นสองห่วง เขาทำคานหามด้วยไม้กระถินเทศ แล้วหุ้มด้วยทองคำ เขาสอดคานหามเข้าที่ห่วงข้างหีบสำหรับใช้ยกหามหีบนั้น แล้วเขาทำพระที่นั่งกรุณาด้วยทองคำบริสุทธิ์ ยาว หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร กว้าง หกสิบหก เซนติเมตร เขาทำเครุบทองคำสองรูป โดยใช้ค้อนเป็นเครื่องมือทำ ที่ปลายพระที่นั่งกรุณาทั้งสองข้าง เขาทำเครุบไว้ที่ปลายพระที่นั่งกรุณาข้างละรูป เขาทำเครุบนั้นที่ตอนปลายทั้งสองข้าง เป็นเนื้อเดียวกับพระที่นั่งกรุณา เครุบกางปีกขึ้นสูงปกพระที่นั่งกรุณาไว้ และหันหน้าเข้าหากัน คือเครุบหันหน้ามาตรงพระที่นั่งกรุณา เขาเอาไม้กระถินเทศมาทำโต๊ะตัวหนึ่ง ยาว แปดสิบแปด เซนติเมตร กว้าง สี่สิบสี่ เซนติเมตร และสูง หกสิบหก เซนติเมตร เขาหุ้มโต๊ะนั้นด้วยทองคำบริสุทธิ์ และทำขอบด้วยทองคำล้อมรอบโต๊ะนั้นด้วย เขาทำกรอบโต๊ะนั้นกว้าง เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรโดยรอบ แล้วทำขอบด้วยทองคำล้อมรอบกรอบนั้น เขาหล่อห่วงทองคำสี่ห่วงติดไว้ที่มุมขาโต๊ะทั้งสี่ ห่วงนั้นชิดกับกรอบสำหรับสอดคานหาม เขาทำคานหามด้วยไม้กระถินเทศ แล้วหุ้มด้วยทองคำสำหรับหามโต๊ะนั้น และเขาทำเครื่องใช้สำหรับโต๊ะนั้น มีจาน ชามเล็ก ช้อน กับอ่างและคนโทที่ใช้รินเครื่องดื่มบูชา ซึ่งทำด้วยทองคำบริสุทธิ์
พระวจนะคำอพยพบทที่ สามสิบเจ็ด ข้อ หนึ่งถึงสิบหก ถ้าอ่านโดยผ่านๆดูเหมือนจะไม่มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจนะฮะ เพราะมันเป็นเรื่องราวของการสร้างพระวิหาร สร้างสร้างพระพา แล้วก็สร้างหีบพันธสัญญา แล้วก็ยังมีเรื่องราวของการทำโต๊ะขนมปัง ฟังดูแล้ว โอเค แล้วยังไงเกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตของเรา ผมอยากจะบอกงี้ครับ ก่อนที่ผมจะเข้าไปสู่พระวจนะคำถามหน่อย เคยดูเรื่องอลาดินไหมฮะ อลาดินกับอะไรครับ ตะเกียงวิเศษใช่ไหมฮะ โอ้โห ตอนเด็กๆเรานี่แต่ละคนนี่พอดูแล้วอยากจะไปหาตะเกียงที่บ้านมาขัดดูซิว่ามีมีอลาดินออกมาไหม เพราะอะไร เพราะเราอยากจะได้พร อยากจะขอพรได้ เราเองอยากจะมีอลาดิน อยากจะมีตะเกียงของเรา ผมถามหน่อยถ้าเกิดคุณมีตะเกียงวิเศษอลาดินนะ คุณขอพรได้สามประการ คุณจะขออะไร อ่า จะขออะไรครับอ่ะพูดมาเลยพูดมาเลยผมอยากฟัง ผมอยากจะบอกว่าทุกคนจะขอข้อสุดท้ายเหมือนกันทุกคนจะขอข้อสุดท้ายเหมือนกันคือขออะไรครับ ขอให้มีข้ออื่นๆที่ขอได้ใช่ไหม ผมอยากจะบอกว่าความเป็นจริงที่ซ่อนอยู่ในพระวจนะคำตอนนี้นะจะเปลี่ยนความคิดของเราที่มีต่อตัวเองและต่อพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง ฟังดีๆอีกห้านาทีข้างหน้า เป็นห้านาทีที่จะเปลี่ยนความคิด mind blowing มากเพราะว่าอะไรรู้ไหมพระเจ้ากำลังใช้ให้คนสร้างหีบพันธสัญญา หีบพันธสัญญานี้เป็นของมีค่าที่สุดของคนอิสราเอลเพราะเขาใส่ของมีค่าไม้เท้าของโมเสสเขาใส่ของมีค่าของพระเจ้าหีบเป็นแผ่นพันธสัญญาแผ่นบัญญัติสิบประการใส่เข้าไปในนั้นและเป็นของที่ที่มีค่าทั้งหมดพูดง่ายพิพิธภัณฑ์ของประวัติศาสตร์ของอิสราเอลอยู่ในนั้นและพระเจ้าก็ทรงสถิตในนั้นด้วยมีคนเคยบอกว่าอย่าเอาพระเจ้าใส่กล่องภาษาอังกฤษเขาพูดว่า don't put God in a box เหมือนกับอย่าเอาพระเจ้ามาใส่กล่องความคิดของคุณพระเจ้าควรจะมีสิทธิเสรีภาพในการทำอะไรของพระองค์ก็ได้ พระองค์ยืนเหนือกรอบความแต่ในความเป็นจริงในประวัติศาสตร์อิสราเอลพระเจ้าลงไปอยู่ในกล่องจริงๆพระองค์ลงไปอยู่ในกล่องที่มีความยาวสี่สิบห้านิ้วความกว้างยี่สิบเจ็ดนิ้วและความสูงยี่สิบเจ็ดนิ้วนี่แค่นี้พระเจ้าที่พาคนอิสราเอลผ่านทะเลแดงพระองค์ยอม เอาตัวของพระองค์เข้าไปอยู่ในกล่อง เพื่อให้คนอิสราเอลได้มีสัญลักษณ์บางอย่างที่เขาจะบอกว่าพระเจ้าทรงสถิต อยู่กับเขากล่องนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากใครจับปุ๊บตายปั๊บเลยนะคนอิสราเอลนั้นถึงแม้ว่ากล่องนี้จะถูกทำขึ้นมาจากมือของมนุษย์แต่พระเจ้าทรงทำให้กล่องนั้นศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่อยู่ในกล่องจึงศักดิ์สิทธิ์มากกว่าของที่เขาเรียกเป็นกล่องที่ contain สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ผมอยากจะบอกว่ากล่องนี้มีค่ามากเป็นจุดศูนย์กลางของคนอิสราเอลเวลาคนอิสราเอลไปตั้งค่ายในถิ่นทุรกันดารในทะเลทรายคนอิสราเอลมีทั้งหมดสิบสองเผ่า เขาจะตั้งค่ายข้างละสามเผ่า ล้อมรอบหีบพันธสัญญาที่อยู่ตรงกลางเพราะอะไรรู้ไหมเพราะพระเจ้าอยากจะเป็นศูนย์กลางของคนอิสราเอลฉันใดพระองค์อยากจะเป็นศูนย์กลางของชีวิตของเราฉันนั้น เวลาที่คนอิสราเอลจะข้ามแม่น้ำจอร์แดนเข้าไปในดินแดนแห่งพันธสัญญาแม่น้ำจอร์แดนไหลเชี่ยวเขาจับกล่องหีบพันธสัญญาเดินไปวางปุ๊บโอ้โหเป็นไงครับ น้ำแม่น้ำจอร์แดนหยุดไหลทันทีคนอิสราเอลเดินเข้าไปในดินแดนแห่งพันธสัญญาได้เวลาเจอกับศัตรูเมืองกำแพงเมืองเยริโคเขาทำไมครับเอาหีบพันธสัญญาเนี่ยแหละเดินนำหน้าเป่าแตร เป็นไงกำแพงเมืองพังทลายลงมา ไม่ใช่เพราะคนที่เป่าแตรแต่เป็นเพราะพระเจ้าที่นำเขาไป หีบพันธสัญญาเข้าไปสู้รบปรบมือกับศัตรูคนอิสราเอลเป็นอะไรชาวบ้านชาวนาเป็นทาสมีอะไรจอบเสียมไปสู้รบกับทำไมโอ้โหกองทัพพระเจ้านำเข้าไป ทำลายศัตรูกษัตริย์สามสิบเอ็ดคนที่อยู่ในคานาอันต่างก็ล้มจำเพาะหีบพระพักตร์ของพระเจ้าหีบพันธสัญญาของพระเจ้าถ้าเกิดเปิดไปดูหนึ่งซามูเอลบทที่ห้าคุณจะเห็นว่าเวลาที่พวกฟิลิสตีจับหีบพันธสัญญาไปไปโยนไว้ในพระวิหารของพระดาโกนเป็นพระอื่นๆที่เขานับถือพอเอาหีบพันธสัญญาไปไว้ในพระวิหารของพระดาโกนตื่นเช้าขึ้นมาพระดาโกนล้ม เขาก็จับพระดาโกนไปตั้งใหม่ตื่นเช้ามาวันที่สองพระดาโกนล้มแขนหักคอหัก <laughs> เป็นไงหีบพันธสัญญาของพระเจ้าจะไม่ยอมอยู่ร่วมกับพระอื่นๆในชีวิตของเรานะคุณมีพระอื่นๆในชีวิตคุณหรือเปล่าระวังนะพระเหล่านั้นจะคอหักนะผมอยากจะบอกไว้เลยหนึ่งซามูเอลบทที่หกคนตายไป ห้าหมื่นกว่าคน เพราะเขาเปิดหีบพันธสัญญาโดยที่เขาไม่รู้ตัวเขาไม่เข้าใจความศักดิ์สิทธิ์ความยิ่งใหญ่ความเจ๋งของพระเจ้านะพระองค์ยอมโตตัวลงมาอยู่ในหีบพันธสัญญานั้นเพื่อเรา เกี่ยวข้องไงกับชีวิตของเราของเรารู้ไหมครับ หีบพันธสัญญานี้เป็นเงาขององค์พระเยซูคริสต์ คือพระองค์ยอมลดตัวของพระองค์เข้ามาอยู่ในโลก ความศักดิ์สิทธิ์ความบริสุทธิ์ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าทั้งหมด มาเพื่อเราและมากยิ่งกว่านั้นอีกฟังดีๆมากยิ่งกว่านั้นอีก คุณ คือหีบพันธสัญญานั้น จำได้ไหมคุณเคยอยากมีตะเกียงวิเศษใช่ไหมอยากจะบอกว่าคุณนั่นแหละคือตะเกียงวิเศษ และจีนี่อยู่ในตัวของเราคือพระเจ้า ที่ทรงมหิทธิฤทธิ์เวลาที่คุณเดินไปไหนมาไหนเวลาที่คุณอธิษฐานเผื่อใครเวลาที่เขาอยากจะให้พระเจ้าอวยพรเขาแล้วเขาพี่ช่วยอธิษฐานเผื่อผมหน่อยอยากจะบอกเขากำลังถูคุณอยู่ให้พระเจ้าอวยพรเขา ชีวิตของคุณคือตะเกียงวิเศษชีวิตคุณคือหีบพันธสัญญา คุณเดินไปไหนมาไหนโอเคคุณอาจจะรู้สึกไม่ได้ holy ไม่ได้บริสุทธิ์แต่พระเจ้าที่อยู่ในตัวคุณนั่นแหละ holy พระเจ้าที่อยู่ในตัวคุณนั่นแหละศักดิ์สิทธิ์ คุณเป็นของที่มีค่าคุณอาจจะไม่ได้เก่งแต่พระเจ้าที่อยู่ในตัวคุณนั้นเก่งและพระองค์อยากจะเป็นศูนย์กลางของชีวิตคุณ หนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อที่สิบหก ท่านทั้งหลายรู้แล้วใช่ไหมว่าพวกท่านเป็น วิหารของพระเจ้า และพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตในท่าน โรมบทที่แปดข้อที่เก้าถ้าพระวิญญาณของพระเจ้าทรงสถิตอยู่ในพวกท่านแล้ว ท่านก็ไม่ได้อยู่ในเนื้อหนังแต่อยู่ในพระวิญญาณใครที่ไม่มีพระวิญญาณของพระคริสต์คนนั้นก็ไม่ได้เป็นของพระองค์พี่น้องครับ ขณะที่คุณเดินไปเดินมาขณะที่คุณใช้ชีวิตของคุณอยู่อยากจะบอกว่าคุณนั่นแหละคือหีบพันธสัญญาของพระเจ้าที่พระองค์อยากจะใช้คุณไปแตะชีวิตของคนอื่นและทำให้ชีวิตเขาได้พรอีกเยอะแยะมากมาย ขอพระเจ้าใช้คุณนะครับ ขอพระเจ้าให้เราเป็นเป็นเครื่องบรรณาการของพระองค์จริงๆ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนให้เราร่วมใจในอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอพระองค์ทรงเป็นจุดศูนย์กลางในชีวิตของเราและขณะที่พระองค์ทรงเสด็จเข้ามาอยู่ในจิตใจของเราเปลี่ยนแปลงเราอย่างสิ้นเชิงขอพระองค์ทรงใช้เราอย่างมากมายที่เราจะมีพรและเป็นพรให้กับคนอื่นๆอีกมากมายขณะที่เขาเราอธิษฐานเผื่อใครขอพระองค์ทรงตอบขณะที่เราขอวิงวอน น้ำพระทัยของพระองค์เผื่อใครขอพระองค์ทรงเสด็จเยี่ยมเยียนเมื่อเราอธิษฐานขอให้หายโรคขอพระองค์ทรงอวยพรเขาจริงๆพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงใช้เราเป็นตะเกียงของพระองค์จริงๆในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับ ผมอยากจะกระซิบบอกว่า กดไลค์กดแชร์ให้กับ cgntv ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับไอตัวกุ้งกิ้งนั่นนะครับเพื่อพี่น้องจะไม่พลาดสิ่งดีๆและพระพรของพระองค์